เดี๋ยวเราพาไปที่จังหวัดปราจีนบุรีดีกว่าเพราะว่าที่นี่ค่ะเขามีการสืบทอดอาชีพจากรุ่นสู่รุ่นก็คือปีนต้นตาลแล้วเก็บลูกตาลออกมาเฉาะลอนตาลสดๆเอาไปขายสร้างรายได้ค่ะ เป็นอาชีพที่บอกเลยว่าเสี่ยงมาก
จริง
ค่ะ
แต่ว่าก็ทำให้คนกินมีความสุขมากเช่นเดียวกัน
แต่ก็สร้างรายได้ดีให้กับชาวบ้านนะ
สุดๆ
ใช่แล้วค่ะเป็นอาชีพที่เสี่ยงตายจริงๆเพราะว่าต้นตาลมันสูง
ครับ โอ้ย
สูงลิ่วสูงลิบ
พี่น้องไม่ต้อง
สูงสุด
อุ๊ย
ที่เขาพามานั่นนะ
ๆคือต้องเอาไปปีนต้นตาลมันต้องยาวขนาดไหนคุณลองคิดดูอะ
อ้าวเดี๋ยวดูดิ
โอ้โฮ
แล้วบอกเลยว่าเก็บลูกตาลลงมาขายอะรายได้อะวันละพันนะคะเป็นหลักพันนะ
อืม
คุณสุวัฒน์จอมทองเกษตรกรบ้านนางเลงนะคะอยู่ที่หมู่5ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเขาบอกว่ายึดอาชีพเก็บลูกตาลมาเฉาะเป็นลอนตาลสดๆอ่ะเอามาขายในตลาดนัดอ่ะเป็นอาชีพที่ครอบครัวเขาสืบทอดกันมาแบบตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วต้นตาลเนี่ยเป็นพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ในตระกูลปาล์มเนาะขนาดใหญ่แข็งแรงแยกเพศกันอย่างชัดเจนเลยนะคะคืออย่างนี้ต้นตัวผู้
อ๋อ ครับ อืม เออๆๆ
มันจะมีงวงตาลคุณ
อา
ใช่
มันจะไม่ออกผลแต่มันจะออกจัน
น้ำ จันใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำส่วนต้นเมียมันจะมีปลีตาลแล้วก็ให้ผลตาลด้านในจะมีจาวตาลแบบอ่อนนุ่ม
เออ เออ อ๋อนี่เป็นผล ของดี
ชอบมากดิฉันชอบกินจาวตาล
นี่แหละ ใช่ค่ะต้นตาลนี่ก็จะเริ่มออกผลในช่วงเดือนกันยานะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บมาเฉาะกินได้ช่วงเนี้ยธันวาไปจนถึงมีนาคม
เออ ครับ
ที่บ้านนางเลงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีต้นตาลเยอะมาก
เออ
ชาวบ้านก็จะนิยมทำอาชีพนี้แหละเก็บตาลมาเฉาะขายบางรายก็ทำน้ำตาลสด
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยโอ้อยากกินเลยอะ
เออดูสิ
เอาสักเมล็ดได้ไหม
เนาะเมล็ดเดียวเหรอ
เอามาเลย
เมล็ดเดียวมันไม่เพียงพอหรอกนะใช่ค่ะไปคุยกับคุณสุวัฒน์นะครอบครัวเขาบอกว่ามีต้นตาลกว่า50ต้น
<laughs> ใช่ไหม โอ
ทุก้เช้าเขาจะพาลูกชายไปสวนหลังบ้านลูกชายจะเป็นคนปีนต้นตาลแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ป่าเนี่ยทำเป็นผองพาดเมื่อกี้ที่เขาแบกมา
ครับ เขาเรียกพระองค์
ผองพาดกับลำต้น
ค่ะ
ครับ
ปีนขึ้นไปเพื่อตัดตาลมาเป็นเครือเนาะและใช้เชือกหย่อนหย่อนหย่อนลงมาด้านล่าง
อืม
อืม
จากนั้นก็จะเอามาทำแบบนี้
ครับ
มาเฉาะนะคะเฉาะลอนตาลส่วนพี่สาวก็จะขูดเนี่ยผู้หญิงก็
นี่ทำให้
อ
จะขูด
มันแบบเกลี้ยงเกลา
า
ขูดขูดขูดแล้วก็บรรจุใส่ถุงถุงละ1กิโลกรัมจะคัดไซส์นะแยกเป็นไซส์ไซส์เล็กเนี่ยอยู่ที่ราคา80บาทไซส์ใหญ่ถุงละ100บาท
อา
แล้วแช่เย็นนะ
โอ๊ยมันสดชื่น
คุณคิดดูดิ เขาจะเอาไปส่งขายที่ตลาดนัดบขส.3ทหารแล้วก็ตลาดนัดสุภผลในอำเภอกบินบุรีนะคะแต่ละวันเฉาะลอนตาลได้โอ้โห
แล้ว
30 ถึง 50
นี่
เขาไม่ได้แค่โชว์ว่าเฉาะเป็นยังไงนะ
กิโลกรัม โชว์ชิมด้วย
กินโชว์
ไม่ได้เฉาะอย่างเดียวชิมด้วยจ้าคุณขา
เออ
ราคาดีมากแล้วก็วันหนึ่งขายได้
ยังไงครับ
30-50 กิโลกรัม
เยอะเลยค่ะ
โอ้ดีเนาะ
หาได้เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะนะ ใช่ค่ะสำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อลอนตาลสดๆใหม่ๆจากสวนนะใครอยากสั่งลองติดต่อไปได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะ
อืม อะโทรไปเลย
0943856336 ติดต่อคุณละเอียดจอมทองได้เลยนะคะ